ดีดแต่แรงดีดแต่แรง ดีดแต่แรงสามนัดร่วงสามนัดร่วงทุกคน ดีดแต่แรงสามนัดร่วง ตายตาย ตายครับ นอนยิงอยู่ตรงนี้ ตายหนึ่ง ตายสองครับ ตายครับ ตายสองครับ ตายสาม ตายหนึ่ง ตายสอง ตายสาม ตายครับกราบสวัสดีกับคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Delta Force ที่เช่นเคยนะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นปืน AKM นะครับปืนตาลีบันแดนคนเถื่อนโคตรแรงแต่เล่นยากนะครับผมปืนเนี่ยค่อนข้างคุมยากนะคุณผู้ชม แต่แรงมากผมรู้สึกว่าเอาไปเล่นอ่ะยิงคนตายง่ายมากนะครับผมซึ่ง status ที่ผมแต่งมามันก็จะประมาณนี้ แล้วก็ การแต่งก็ผมจะเน้นไปทาง control เป็นหลักนะครับเพราะว่าปืนเนี่ยดีดมาก ดีดขนาดไหนเดี๋ยวผมจะ เข้าไปดูในเกมนะครับผม เนี่ย อันนี้โหมดฝึกซ้อม คุณผู้ชมอันนี้ผมจะยิงแบบไม่คุมเลยนะ โอ้โหอีกนิดนึงคือเห็นพระอินทร์แล้วคุณผู้ชม เนี่ยอันนี้คือผมยิงแบบไม่คุมเลยนะครับปืนดีด มากนะครับแต่มันแลกมากับความแรงของมันนะ ดู3นัด3นัดนี่ล้มเลยนะครับ ตัวไกลอาจจะ4นัดหน่อย ระยะไกลนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เล่นยากมาก การคุมปืนนี้จะต้องลากลงนิดนึงนะอยู่ที่เซนส์ความเมาความไวเมาส์ของคุณผู้ชมนะครับผม ความเมาอะไรล่ะ นี่คุณผู้ชม ตายง่ายมากนะครับ ถ้าเราสมมติว่าเรายิงไปใช่ไหม โอเค เนี่ยเราก็ลากลงนิดนึงนะครับความไวเมาส์ผมจะไม่มากแต่ลากลงนิดนึงลากลง ค่อยๆลากเมาส์ลงนะครับ แล้วถ้ารู้สึกว่าปืนมันเริ่มเหินแล้วให้หยุดยิงก่อนนะครับแล้ว reset ใหม่ เนี่ยถ้าละ ปืนนี้เหมาะกับการเล่นระยะ กลางแล้วก็ใกล้นะครับเพราะว่ามันแรงนะทุกคนยิงแป๊บเดียวล้มแป๊บเดียวล้ม ผมจะ ใช้แม็กไม่ได้ใช้แม็กใหญ่นะทุกคนเพราะว่ามันจะลด status ผมจะเอาแม็กที่30แล้วเปลี่ยนแม็กไวแทนนะครับ นี่ครับ โอเค การเล่นก็จะประมาณนี้ส่วนเมาส์ sens เมาส์ผมแป๊บนะ อันนี้คือเมาส์ sens เมาส์ผมนะผมจะไม่ตั้งค่าอะไรเลยนะทุกคน คือ sens เมาส์ผมจะอยู่แค่ 3.0 นะครับ อันนี้คือผมเล่นแบบนี้มาตั้งแต่เกมเปิดแล้วนะครับ ก็ใครแบบ สนใจก็เอาไปใช้ก็ได้นะคุณผู้ชมผมไม่อยากเปลี่ยนแล้วเพราะว่ากลัวมันจะเพี้ยนนะ เนี่ยผมรู้สึกว่าแบบนี้โอเคแล้วนะครับมันเล่นได้กับทุกปืนแล้วนะครับ ผมไม่ได้ปรับตัว scope นะความไวข้างความไวกลางผมไม่ได้ปรับสักนิดเลยนะครับ ผมใช้ความเคยชินล้วนๆโอเคเราพูดมามากกันเยอะละเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับว่าวันนี้เราจะเอาไปเท่าไหร่สำหรับ AKM แดนคนเถื่อน เอาละครับคุณผู้ชมเรามาอยู่กันในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะมา อุ้ย มาพบก็เอาเลยเหรอสไน ล่อเราเลยนะครับ ตายหนึ่งครับผม โอ้โหโดนสไนสองเลย ตายสองครับ ใครยิงเรา มีคนยิงเราด้านข้างคุณผู้ชมนอนเนียนด้วย มาดูว่าเกมนี้เราจะจบกันไปที่กี่คิวนะครับ
Thanks, soldier!
ขอบคุณทหาร โอ้โหโอ้โหใจเย็นใจเย็นพี่ชาย โหมีคนนอนเนียนตรงนี้ เอา แล้วฆ่าไม่ได้ด้วยหมอเรา มา นี่ไงโอ้โหปืนดีดมาก ดีดแต่แรงดีดแต่แรง ดีดแต่แรงสามนัดล่วงสามนัดล่วงทุกคน ดีดแต่แรงสามนัดล่วง ตายตาย เดือดเลย งานนี้ โอ้โหแต่ระยะนี้ไม่ไหววะ <laughs> ดีดเกิน
Capture this sector. Don't give them any ground.
ใจเย็นใจเย็นพี่ชายใจเย็นพี่ชาย ค่อยๆค่อยๆ เอาลงหลุมไปซะงั้น โอ้โห ปืนอะไรอะ เวกเตอร์ระยะนี้นะครับ ทุกคน ตาย
Allied troops neutralizing objective Bravo 2.
ตาย ใครนอนอยู่ตรงนี้โอ้โหไม่มีนะครับ ยิงแป๊บเดียวล้มแป๊บเดียวล้มนะครับคุณผู้ชม ถึงอัตราการลั่นกับแรงดีดมันจะไม่ดีนักแต่ ความแรงของมันนี่ต้อง ยอมนะครับ
Enemy attempting to regroup. We must capture the new sector.
เกิดมากูเสียเลือดแล้ว ก็คือ แตก ไปกันเลย
Allied troops launching an assault on objective Bravo 2.
ทำไมเขาโซนตรงนี้ได้ดีจัง ตายครับ นอนยิงอยู่ตรงนี้ ตายครับ
Our forces are moving to attack Bravo 2.
ดูสิมีใครอยู่ข้างในไหม ตาย ตาย ตายครับ อยู่ไหนหมด
Allied troops launching an assault on objective Bravo 2.
อยู่ไหนหมด หาไม่เจอเลย ตายสองครับ โอ้โหเขาปีนตามขึ้นมาทุกคน20 คิวแล้วครับ แม่แรงดีจริงๆนะ ความรู้สึกว่ามัน แรงมากนะครับ
Objective Bravo 1 is ours.
ทั้งที่ damage มันก็ต่ำกว่า PTR 32 อยู่นะครับ แต่ความรู้สึกของมันคือมันให้ความรู้สึกที่ปืนมันแรงมาก
Attack! Keep them out!
โอ้โหโดนไป2เม็ด ตายครับ ดูดิทุกคนยิงแป๊บเดียวล้ม ดูดิ หาตัวหาตัว ตาย ตาย เฮ้ยใคร มา
Good work. Objective clear.
นอนลง นอนลง โอ้ โอ้นี่มันสงครามที่แท้ทรู โอ้โอ้ลงหลุมก่อนนะ ใครสเปรย์มาไม่รู้เราหาไม่เจอเยอะจัด โอ้ยปั๊มอีกแล้วแป๊บ เดียวปั๊มแป๊บเดียวปั๊ม
Sector Bravo secure.
เอาระเบิดไป
Keep neutralizing all enemy forces.
อะไรมันจะมันหยดย้อยขนาดนี้ ตายอีกนะครับ 26 คิวแล้วครับ
Thunder's coming!
ตายครับ
Artillery barrage ready.
โอ้โอ้ยิงใส่เราได้ไงนี่
Allied troops launching an assault on Objective Charlie. Let's make it quick!
ตายครับ ตายครับ วิ่งเร็ว ตายหนึ่งครับ ตายสองครับ ตายครับ ตายสาม โอ้โห31 คิวแล้วครับทุกคนภายเวลาแค่7 นาทีนะ สุดยอดมาก ปืนนี้ แนะนำให้เล่นระยะใกล้ระยะกลางนะทุกคน
Attack!
ระยะไกลนี้ไม่ต้องไปหวัง
Keep them out!
ดูดิ โดนไปเม็ดเดียวสเปรย์ไป1 เม็ด
Strategic beacon ready to deploy.
ตายสองครับ ตายสามครับ ตายครับ เดี๋ยวรอบหน้าผมจะมารีวิวปืนสั้นที่ผมใช้เป็นประจำนะครับ
Grab grenade!
โอ้โห ตายครับ ไอตัวนี้มันหลายรอบแล้ว ตายครับ37 คิวแล้วครับคุณผู้ชม อุ้ย เพื่อนไปยุทธ เพื่อนคือมา
Attack! Keep them out!
เกิดจุดนี้เลยเหรอ
Launching grenade! Allied troops launching an assault on Objective Charlie.
ตายครับ ตายสามครับ อุ้ย ไปยิงเรา โอ้โหใส่ทาง โอ้โห ไม่ไหวนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลัง เอ้ย เดี๋ยวนะ ลูกซองยิงเราเหรอ
Our forces are well prepared.
โอ้ my god ระยะนี้
Push forward.
40 คิวแล้วครับคุณผู้ชม มันมีคนมาเข้าจุด เกิด
Objective Charlie cleared. Stay frosty.
ตายครับ โอ้โห ผมปั๊มเลือดไม่ทันทุกคน ไม่เป็นไรครับ สวยละ เพื่อนได้จุด C แล้วนะครับ
We've secured Sector Charlie.
43 คิวครับ
Eliminate remaining enemy forces.
ตายหมดนะ อุ้มหลังเข้าหลังเข้า ตายครับ
Attack! Keep them out!
โอ้โหเยอะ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  โอ้เยอะเยอะเยอะโอ้โหเยอะมากโซนนี้46คิวครับคุณผู้ชม
Almost killed me!
มีคนอยู่แถวนั้น โอ้โหหลังเข้า ผมว่าจะเอาตัวนี้สักหน่อยนะเจอหลังเข้าครับ ไม่เป็นไรครับ ไปกันต่อครับคุณผู้ชม
Finish them all!
ตายครับโดนหัว ไปไหน
We've neutralized objective Delta 1.
ไปไหน โอ้โหกระสุนหมดนะครับ ไม่งั้นไอ้ตัวตะกี้ตายแล้วนะครับ ไปกันต่อครับ
Attack! Keep them out!
มา อุ้ย โอ้โหสตัน โอ้โหสตันนานด้วยนะครับอันตีไอตัวนี้ โอ้โหข้างเข้านะครับ นั่งยิงฟรีเลย MCA1 นะครับ51คิวแล้วครับ เฮ้ยหมอฝั่งนั้นเขายิงเดือดอยู่นะ40กว่าคิวเลยนะหมอ
Cover your ears! Thunder's coming!
ไปก่อน ล็อกไปครับ โดนอยู่
Almost blown away!
โอ้โหโดนสเปรย์จากไหนนะทุกคนผมไม่เห็นเลย ตายหนึ่ง ตายสอง ตายสาม เฮ้อตรงไหนอีก โอ้โหตรงนี้อีกในสโมกก็ยังเห็นเหรอพี่ชาย
Allied troops neutralizing objective Delta 2.
คือมันต้องมีปืนนี้คอย support ตลอดไม่งั้นนี่
Attack! Keep them out! Roger that. Artillery barrage incoming.
ตายหนึ่งครับ
Overload activated!
ไป overload ไป
Allied troops launching an assault on objective Delta 2.
นี่เสียงใครวิ่งมา ใครมันยิงเราวะ โอ้โหกระสุนหมดทุกคนขาดอีกนัดเดียวเอง57 คิวแล้วครับ ถือว่าเวลากำลังดีนะไม่ช้าไม่ เร็วเกินนะ
Objective Delta 2 cleared. Stay frosty.
Triple blaster charges up!
ตายครับ ตายอีกหนึ่ง ตายอีกหนึ่งครับ โอ้โห ผมคิดว่ามีแค่ ตัวเดียว
Neutralize all enemy forces.
เพื่อนโดดยิงแบบเท่ๆเรียบร้อยแตกเอาเพื่อน สวยครับ
Attack! Keep them out!
โอ้ไกลตัวไกลยิงเรา
They've nowhere else to run.
หมอตรงนี้ตายยัง ตายแล้ว
Final push.
ไปกันต่อครับ
Grenade on the way!
โอ้โหสไนยิงเราปั๊มก่อนทุกคน เฮ้ยกระตุกกระตุกอะไร โอ้โห แม่รถถังยิงเราเราจะมาล่อตัวนี้สักหน่อย59 คิวแล้วนะครับ ชอบนักใช่ไหมได้ ต้องอย่างนี้แหละทุกคน แดนคนเถื่อน นี่ไงล่ะ แดนคนเถื่อนชอบนักใช่ไหม ชอบนักใช่ไหม นี่ไงล่ะตายหนึ่ง นี่ไงล่ะตายสอง นี่ไงล่ะชอบนักใช่ไหมแบบนี้ นี่ไงล่ะโดนไปหนึ่งครับ เราต้องเอาหนามยอกต้องเอาหนามบ่งทุกคน ไม่งั้นไม่ไหว นี่ไงล่ะทุกคน นี่ไงทุกคน นี่ไงทุกคน เดินเข้าไปเลยเดินเข้าไป
One objective left.
เลย
You're almost there.
เราลงก่อนนะ ไม่งั้นเราตายอยู่ดีนะครับผม ลงสู้ลงมาฆ่าดีกว่า 62 คิวแล้ว ครับ
Strategic beacon deployed.
ต้องเอาบุกมาอย่างนี้ นะครับ ไม่งั้นไม่ไหว
Just started our offensive. Break through enemy lines. Copy. Vehicle drop to designated location. Capture the last sector. We're going to win this.
โอ้โห ตายไวมาก ปืนอะไรอ่ะ G3 น่าสนใจนะครับ โอ้โห ทุกคนจะชนะแล้วเหรอ เราเพิ่งจบไปแค่ 60 คิวเองนะครับ ถือว่าไวมากนะ ทุกคน 60 คิวเนี่ย ปกติเกมยื้อนานกว่านี้มากนะครับ ปกติเกมยื้อนานกว่านี้มากนะครับผม ยังเหลือตั้ง 300 กว่าวิอะทุกคน แต่เราฆ่าไป 60 คิวแล้วครับ สุดยอดมาก ถือว่าปืนนี้อยู่ที่คนเล่นจริงๆนะ เพราะว่ามันดีดมากทุกคน แรงแต่ดีดมาก
Strategic beacon ready to deploy.
ตายครับ ตายสอง เอาตายหมดเลย โอ้ฝั่งนู้นเอาไม่อยู่ เอาเราไม่อยู่เลย
Copy. Vehicle drop to designated location.
ก็คือเยอะเกินทุกคน อันไหนบ้างก็ไม่รู้เนี่ย assist ไป 33 ฆ่าไป 62 kill นะครับ
High threat enemy units marked. Eliminate them at all costs. They've nowhere else to run. Final push.
Let's make it quick!
โอ้โหทุกคนโผล่ไปคือร่วงเลย
Artillery barrage incoming.
เขาโซนตรงนี้ไว้นะครับ แต่เขาจะเสียแล้วนะครับ เพราะว่าเขาไม่เข้ามายึดนะ
Copy. Vehicle drop to designated location.
เขาไม่ยอมเข้ามานะ ใครมันยิงเรา โอ้โหยิงอย่างนี้เลยเหรอ เรียบร้อย มันใช้แต้มเท่าไหร่อ่ะ 22,000 แน่เลย หมอฝั่งนู้นล่อไป 71 คิวแล้วนะครับ โอ้
Artillery barrage ready.
ถล่มทลาย ใช้แต้มเท่าไหร่ 22,000 ครับ ตายหนึ่ง ดูทุกคนถ้าระยะประชิด
Roger that. Artillery barrage incoming.
ถ้าระยะประชิด
Victory in sight. They can't hold much longer.
ตายครับถ้าระยะประชิดโอ้ โทษโทษโทษ ตายครับ ตายครับ
Strategic beacon deployed.
เดือดเดือดเลยทุกคนตาลิบันบุกถิ่น ขีปนาวุธมาอีกลูกแล้ว
Take the sector.
ควัน
Good work. Objective cleared.
Artillery barrage ready.
ระบักตรงนี้ระบักตรงนี้ไอ้นี่ส่องอยู่ เราถอดมาตรงนี้ทุกคนจะชนะแล้ว ชนะแล้ว
Roger that. Artillery barrage incoming.
จะชนะแล้ว
Clear the area!
เรียบร้อยทุกคน โอ้โหเดือดมาก โคตรมันเลยนะครับ AKM ถึง70คิวไหมเนี่ย แต่มันจบไวไปหน่อยนะทุกคนไม่มีเวลาให้เราได้แบบไล่ฆ่าพอเลยอะ ดูดิ คิวเฉลี่ยก็อยู่ที่60-70คิวนะครับผม ถ้า แบบทีมเขาแข่งกว่านี้เราน่าจะได้คิวเยอะกว่านี้นะครับ โอเค70คิวพอดีนะครับ แต่อดเรียกขีปนาวุธเลยนะครับคลิปนี้เอาละครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ AKM ปืนคนเถื่อนนะครับผม เป็นปืนที่เล่นยากแต่ถ้าเล่นเป็นนี่คือโหดนะครับผมเพราะว่าระยะประชิดเนี่ยขึ้นสโคปแบบแค่3นัดอะ คือมันแลกมากับอัตราการลั่นอะมันก็น่าจะพอสู้กับปืนที่ลั่นเร็วๆได้นะครับเพราะว่าปืนมันแรงนะ เอาแหละ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมสำหรับใครที่อยากไปเล่นตาม ว่าปืนมันเล่นยากยังไงนะครับผมลองนะครับเอาโค้ดผมไปใช้ได้เดี๋ยวผมจะ drop โค้ดไว้ในลิงก์นะไว้ในคอมเมนต์นะครับผมเอาละสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าผมจะมารีวิวปืนอะไรนะครับผมขอบคุณที่รับชมและขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณมากครับผม